สวัสดีค่ะหญิง มื้อนี้มากับวันฝนตกจ้าหญิง มื้อนี้อากาศฝนตก อากาศเย็นๆ จั่งซี้เนาะค่ะ มื้อนี้เสียงก็บ่ค่อยดีเด้อหญิง ฉันสิมาเฮ็ดเมนูสำหรับคนป่วย คนไข้เด้อค่ะ เป็นเมนูหยัง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าหญิง ขั้นตอนแรกของเรา วัตถุดิบของเราใส่หมูสับลงไปเลยเด้อจ้า อันนี้หม้อเรา น้ำซุป น้ำสต๊อกเราร้อนแล้วเด้อจ้าหญิง ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้หมูยอหรือว่าไก่ยอนะจ๊ะ ได้หมดเลยนะจ๊ะหญิง ใส่ลงไปเลย แล้วแต่ไผมักเด้อจ้า ใส่ได้หมดเลย คือหมูเด้งนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้คือเลือดหมูเด้อจ้ะหญิง คือจะเป็นเลือดไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ไผมักนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นข้าวต้มทะเล ข้าวต้มรวมนะคะ แต่มื้อฉันจะเฮ็ดเป็นเมนูข้าวต้มหมูนะคะ หมูสับนะคะ อันนี้คือข้าวสวยนะคะ ที่เราหุงเรียบร้อยนะคะ คือเราจะบ่ได้เฮ็ดแบบต้มนะคะ อันนี้คือเราจะแยกน้ำแยกข้าวนะคะหญิง อันนี้คือน้ำซุปที่เราต้มมาเมื่อกี้นะคะ เทลงไปเลยจ้ะหญิง นะคะ นี่จ้ะ จะมีหมูเด้ง หมูสับนะคะ หมูยอนะคะหญิง ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ เราจะใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ผักชีหอมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ผักชีหอมเด้อจ้า แล้วก็หอมเจียวจ้ะ หอมเจียวใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยนะจ๊ะ